สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวน้องนุชจะพามาอัปเดตรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ราคาดีๆ แล้วก็สภาพสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะ ต้องบอกเลยอันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ เป็นใช้งานมามือเดียวเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหารถเจ็ดที่นั่งนะคะผ่อนไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะกับ Isuzu นะคะ Mu-X หนึ่งจุดเก้า The Onyx นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ราคาเปิดตัวที่เพชรยนต์นะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหาอยู่นะคะ กับรุ่นนะคะ ตัว Isuzu Mu-X นะคะ หรือว่าอยากได้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ราคาเบาๆนะคะ เป็นตัวประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยค่ะพี่รถสวยเดิมโรงงานนะคะ การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกองใหม่มาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะ กับตัวรถคันนี้เลยนะคะ ว่าจะมีความน่าใช้งานขนาดไหนบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ กันเลยนะคะ มาพร้อมไมล์ใช้งานนะคะ เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ กระจังด้านหน้าสีดำนะคะ สวยแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับตัวบอดี้สีขาวของตัวรถนะคะ ซึ่งดูเข้ากันมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวไฟหน้านะคะ คันนี้เป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะคะ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้ครบเลยนะคะ โคมไฟไม่มีรอยการแตกร้าวหรือว่าขึ้นเหลืองนะคะ อยู่สภาพสวยเดิมเลย มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้แล้ว ในส่วนของรายละเอียดตัวด้านล่างไฟตัดหมอกนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำและขาวแบบนี้นะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ โป่งซุ้มล้อนะคะ อยู่สภาพเดิมไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนค่ะ พี่รับประกันมาให้เลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ อยู่สภาพไม่มีรอยการแตกร้าวนะคะ หรือว่าในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ โป่งซุ้มล้อไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่ารอยน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ ไม่มีรอยคราบสนิมขึ้นอีกด้วยนะคะ หัวน็อตโครงสร้างหลักนะคะ พี่ๆค่ะอยู่สภาพเดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ มาพร้อมแม็กเดิมโรงงานนะคะสีทูโทนขอบ สิบแปด แบบนี้สวยๆเดิมโรงงานไม่มีรอยการเบียดฟุตบาทมา ดอกยางคันนี้นะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบ อีกด้วยนะคะ ดอกยางเนี่ยก็ถือได้เลยว่ายังวิ่งใช้งานได้ยาวๆอยู่นะนี่เลยสภาพดอกยางนะคะบันไดเหยียบขึ้นด้านข้างนะคะ เป็นสีดำนะคะ อยู่สภาพสวยเดิมแบบนี้เลย ไม่มีรอยการพลิกคว่ำมา รถเพิ่งรับเข้าร้านนะคะ พี่ค่ะอาจจะมีรอยฝุ่นเล็กน้อยตามตามอายุการใช้งานเนาะและในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวสีรถเนี้ยเป็นสีขาวมุกเลยนะคะ พี่ๆขาสวยเดิมแบบนี้สันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดนะคะ มาพร้อมกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้าค่ะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวเรียบร้อยเลยสำหรับกระจกรอบคันนะคะคันนี้ติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วกระจกเดิมโรงงานรอบคันสวยๆแบบนี้นะคะ มือเปิดเป็นสีโครเมียมค่ะพี่ค่ะคันนี้สภาพสวยๆเดิมๆนะ สำหรับภายในนะคะคันนี้คุมโทนด้วยสีดำเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ตัว Coolmax นะคะ หรือว่าเทคโนโลยีของ Coolmax นั่นเองนะคะ เบาะหนังอยู่สภาพสวยแบบนี้ ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะคะ เบาะเบาะสภาพสวยเดิมเลยนะคะ มาพร้อมจอทัชสกรีนกล้องถอยหลังนะคะ มีมาให้แล้ว Navi ระบบนำทางนะคะ มีมาให้ครบเลยเกียร์ออโต้สวยๆนะคะนี่ตัวรถไม่มีช้ำเลย ภายในนะคะคอนโซลอยู่สภาพเดิมจากโรงงานแบบนี้นะคะ โครงสร้างหลักนะคะ ตัวซอกประตูนะคะน็อตแต่ละจุดนะคะ อยู่สภาพเดิมนะในส่วนของรายละเอียดตัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะสำหรับตัวน็อตนะแผงประตูด้านข้างเป็นสีดำนะคะ อยู่สภาพสวยเดิมเช่นเดียวกันนะคะและในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างน็อตแต่ละจุดนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะอีกด้วย และในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวเสาบีนะคะ ให้เห็นเลยน็อตแต่ละจุดนะคะ อยู่สภาพเดิมจากโรงงานแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวน็อตเรียงลงมานะสำหรับตัวน็อตนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขเลยนะคะ สติกเกอร์ยังมีติดตั้งให้เห็นจากโรงงานอีกด้วยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านเดิมๆแบบนี้เลยสีดำนะคะ คุมโทนสีดำมาให้แล้ว กระจกรอบคันติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วรอบคันสวยๆเลยสำหรับในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเบาะไม่มีช้ำเลยนะคะ เบาะสีดำอยู่สภาพสวย สามารถพับเบาะเก็บลงได้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นี่นะคะพี่ๆขาแล้วก็มีเบาะเสริมด้านหลังมาให้เพิ่มเติมนะถ้าเกิดว่านะเอ่อครอบครัวใหญ่มากนะคะ ไม่พอเนาะก็มีเบาะเสริมมาให้นะคะ หรือว่าพับเบาะลงแบบนี้ได้ด้วยนี่เลยนะคะ สภาพค่อนข้างสวยเดิมแบบนี้ และในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวซอกประตู หัวน็อตค่ะ อยู่สภาพเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะนะคะน็อตเดิมๆโรงงานสวยๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดแผงประตูด้านข้างก็อยู่สภาพเดิมๆนะคะ นี่เลยสวยๆกริบๆโป่งซุ้มล้อนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมานะคะ ทั้งสี่ล้อเลยแม็กเดิมโรงงานสภาพสวยดอกยางปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ เส้นอีกด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหานะคะ รถเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานอยู่นะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ ผ่อนไม่เกิน หมื่นห้าพัน บาทนะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะพี่ๆค่ะ เพียงแค่ผ่อนเดือนละเพียงแค่ หมื่นสามพัน นะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ และที่สำคัญคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะคะ กับ หนึ่งจุดเก้า D Onyx นั่นเองนะคะสำหรับด้านหลังตัวรถนะคะ จะได้เป็นไฟท้ายเดิม แอล อี ดี เดิมโรงงานด้วยนะคะ แล้วก็กันชนด้านด้านหลังตัวรถติดตั้งมาให้แล้วพร้อมไฟทับทิมนะคะนี่ตัดกับสีดำสวยๆ กระจกรอบคันนะคะ ได้เป็น part เดิมนะคะของ Isuzu เลยนะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้แล้วนะที่ปัดน้ำฝนเดิมนะคะ ตัวไฟเบรกนะคะสปอยเลอร์หลังมีสภาพสวยเดิมแบบนี้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนห้องเก็บสัมภาระนิดนึงนะสำหรับใครที่ชอบออกเดินทางนะคะ ต่างจังหวัดนะคันนี้ก็สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้นะคะ จุกๆเลยสามารถพับเบาะเสริมนะคะลงได้นะนี่นะคะ อย่างที่พับให้เห็นเลยนะคะ ตัวเบาะสามารถพับขนข้าวขนของได้ด้วยนะคะ เป็นรถบ้านได้เลยนะคะ พี่ๆขาคันนี้เนาะสวยๆนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างด้านหลังนิดนึงนะคะโครงสร้างด้านหลังนะคะ ไม่มีประวัติโดนชนมานะคะ พี่ๆขาตัวน็อตเนี่ยนะคะเรียงลงมาน็อตเดิมแบบนี้เลยนะคะยาวๆลงมานะคะน็อตอยู่สภาพเดิมโรงงาน แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะน็อตที่ยึดนะคะ ตัว ฝาท้ายนะคะอยู่สภาพเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขนะคะสภาพสวยๆนะคะตัวโคมไฟก็เดิมโรงงานแบบนี้ค่ะเรียงลงมาให้เห็นชัดๆเลยนะคะ นี่ภายในนะคะและคันนี้มีจอกลางมาให้แล้วด้วยนะคะกรอจาจอกลางนะคะใช้งานได้จริงนะพี่นะมีแอร์ทุกทุกมุมหรือว่าทุกช่องเลยนะคะมีแอร์ทุกแถวแล้วก็จอกลาง navi ระบบนำทางจอ touch screen กล้องถอยหลังมีมาให้ครบนะคะและในส่วนของยางอะไหล่ด้านล่างค่ะนี่เลยอยู่สภาพเดิมโรงงานนะคะนี่สวยๆนะคะใครตามหาอยู่นะคะคันนี้ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้นค่ะพี่ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนสามหมื่น โลเท่านั้นเลยนะคะเป็นรถใช้งานมามือเดียวสภาพน้องๆป้ายแดงนะราคากำลังดีเลยค่ะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะและในส่วนของรายละเอียดนะคะตัวโป่งซุ้มล้อนี่เลยรอบคัน อยู่สภาพเดิมนะคะให้เห็นเลยไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำมานะคะทั้งสี่ล้อนะคะอยู่สภาพเดิมโรงงานนะคะสำหรับตัวแม็กคันนี้นะคะก็ได้เป็นแม็กนะคะสี two-tone สภาพสวยเลยค่ะพี่ๆขายางปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะและบันไดเหยียบขึ้นทั้งสองฝั่งค่ะอยู่สภาพเดิมโรงงานนะคะสีเดิมสันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดแบบนี้กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมอีกด้วยนะภายในโทนสีดำนะคะตัวเบาะไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดเลยนะคะเบาะเดิมโรงงานค่ะไม่มีริ้วรอยการถลอกหรือว่าฉีกขาดแน่นอนนะคะตัวโครงสร้างซอกประตูหัวน็อตรอยเมคอาร์คนะคะอยู่สภาพเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะนี่แผงประตูด้านข้างนะคะแล้วก็กระจกเนี่ยไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวนะคะกระจกเดิมโรงงานค่ะมือเปิดเป็นสีโครเมียมนะคะแล้วก็ภายในนะคะคันนี้คุมโทนสีดำเช่นเดียวกันค่ะด้านหน้าฟังก์ชันมีมาให้ครบจัดหนักจัดเต็มมาเลยนะคะในราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะถือว่าได้ฟังก์ชันที่มาเต็มมากๆเลยนะคะตัวเบาะได้เป็นแบบเบาะแบบเทคโนโลยี Coolmax มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะคะตัวเสา B น็อตไม่มีริ้วรอยการแกะไขเลยนะคะน็อตเดิมๆสติกเกอร์ต่างๆมีติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะโครงสร้างหลักอยู่สภาพเดิมที่เปิดปิดกระจกนะคะคันนี้เป็นออโต้นะคะ central lock มีมาให้ครบนะคะเดี๋ยวเรามารับชมเนาะในส่วนของรายละเอียดตัวฟังก์ชันด้านในนิดนึง อ่ะ นะเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะสำหรับตัวนี้น่าใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะเดี๋ยวนุชขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตหยิบกุญแจแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าผ่อนเพียงแค่ หมื่นสามพัน นะคะได้รถสภาพเกรด A ไปใช้งานแล้วเนาะแล้วก็เป็นน้องๆป้ายแดงเนี่ยยังไงก็คุ้มแน่นอนค่ะพี่คันนี้แปะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเลยนะคะได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะสตาร์ทเครื่องเลย นะสตาร์ทเครื่องขึ้นมาเดี๋ยวให้ดูไมล์ก่อนนะคะไมล์เดิมแท้นะคะพี่คันนี้นะคะไมล์เดิมจากโรงงานเลยนะคะสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะคะไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ cruise control มีมาให้นะคะไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลไมล์แท้โรงงานพร้อมจอนะคะ touch screen กล้องถอยหลังเกียร์ออโต้นะคะระบบแอร์ออโต้นะ navi ระบบนำทางมีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับตัวลูกเล่นเครื่องเสียงหรือว่าระบบการใช้งานนะคะแล้วก็มีกล้องหน้าหลังมีมาให้แล้วแบบนี้นะคะนี่ครบเลยนะคะ แล้วก็ตัวจอกลางเนี่ยใช้งานได้นะคะพี่ๆค่ะใช้งานได้จริงนะ สามารถใช้แบบว่าเชื่อมต่อได้ต่างๆ นานานะคะ ได้หมดเลยเนาะนี่ให้ดูนิดนึงนะคะนี่เลย มันเปิดไฟนะคะพี่นี่นะคะ มันเปิดนะแต่มันมองไม่เห็นเนาะแต่ใช้งานได้นะคะ ใช้งานได้จริงทั้งหมดนะคะ เพราะว่ารถเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เขาให้มาจากโรงงานสามารถใช้ได้จริงนะสนใจรายละเอียดคันนี้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะพี่ๆค่ะนะรถใช้งานมามือเดียวนะคะ แล้วก็ผ่อนเพียง หมื่นสามพัน เท่านั้นนะคะ กับรถเจ็ดที่นั่งนะคะ กับ Isuzu นะคะ Mu-X นะคะ หนึ่งจุดเก้า D Onyx ค่ะพี่ปี สองพันยี่สิบ สีขาว มุกสวยๆนะคะ ฟังก์ชัน ออปชันมีมาให้ครบจัดหนักจัดเต็มมาให้แล้วในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจเรทคันนี้รีบติดต่อมาหาหนูได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นิดหนึ่งนะคะ ว่าสภาพจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ เป็นเครื่องเดิมจาก Isuzu เลยนะคะ สภาพหน้าห้องเครื่องไม่มีริ้วรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ คานหน้าอยู่สภาพเดิมน็อตแต่ละจุดนะคะ โครงสร้างนะคะ รอย คิว ซี เดิมโรงงานนะคะ ยังอยู่สภาพให้เห็นเป็นบางส่วนนะนะนี่เลยภายในสะอาดสะอ้านเดิมๆค่ะ โครงสร้างหลักนะคะ แผ่นเพจนะคะจาก Isuzu นะคะ มีมาให้เห็นแบบนี้ด้วยนี่นะคะ คานหน้าเดิมๆหัวน็อตนะคะ หรือว่าน็อตยึดฝากระโปรงไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ แผ่นกันความร้อนไม่มีรอยการฉีกขาดด้วยนะคะ นี่เลย ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะ กับรถเจ็ดที่นั่งนะคะ กลับบ้านนะคะช่วงเทศกาลปีใหม่นี้จะมาถึงแล้วนะคะ อยากได้รถฟรีดาวน์นะคะ หรือว่าผ่อนเบาๆนะคะ ไม่เกิน หมื่นห้าพัน นะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ กับเอ่อ Isuzu นะคะ Mu-X นะคะ หนึ่งจุดเก้า D Onyx นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะพี่ เป็นรถใช้งานมือเดียวสภาพน้องๆป้ายแดงการันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไมล์มาแน่นอนค่ะ คันนี้รับประกันให้เลย สนใจเดทเพิ่มเติมคันนี้ติดต่อมาได้นะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้ช่องของหนูนิดนึงนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถนะคะเจ็ดที่นั่งหรือว่ารถกระบะเข้าใหม่นั่นเองสวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ